เจอเห็ดแล้ว เอฟ ซี โอ้โหสวยมาก นี่ เห็ดที่วังปู่นี้ ออกดีดีนะออกตลอดเลยนะเนี่ยนี่ หนึ่งดอก อันนี้ก็สองดอกบักใหญ่ด้วยนี่ จำปีเอ้ยนี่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 สองดอกบักใหญ่ โอ้ดอกนี้ก็ขึ้นอีกนะ เอฟ ซี นี่ นี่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  นี่ อะไรจำปี เอ้ยหนอเจ้านี่เนาะ ว้าวทางนี้ก็มีนะ เอฟ ซี นี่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  นี่ อันนี้ก็ดอก หอยก็กินนะหอยก็กินกิ้งกือก็กินนะ กินเห็ดโอ้โหนี่ นี่มันขึ้นไม่ได้นะ เอฟ ซี รากหญ้ามันแน่นเห็นไหม อือ อะไรจำปี นี่ รากหญ้ามันแน่นมันขึ้นไม่ได้เลยนะนี่เห็นไหม โอ้ยมันดันด้นขึ้นมาจนหลังแตกเลยนะนี่ รากหญ้า แน่น แต่ถ้าเฉพาะเม็ดหินเนี่ยมันก็ ก็ขึ้นได้อยู่เนาะ เอ้า หลุดออกมาซะแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ยแม่ดาก็ ไม่ได้ดูกล้องเลยเนาะนี่ หลุดขึ้นมาแล้วนะคะดึงหญ้าออกเมื่อกี้นี้ นี่นี่ ดอกนี้ก็สวยนะ เอาไปแกงใส่กันกับเห็ดฟางเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องแกงเห็ดฟางอยู่แล้วมื้อเที่ยงอะไรจำปี โอ้หนอ ดอกนี้ยังแข็งไหม เออก็ยังแข็งอยู่ อุ้ยอันนี้ก็หอยกินหมดแล้วนี่ หอยกินหมดแล้ว อันนี้ก็เอาไว้เฮ็ดแนวซะนั่นนะ เก็บเอาดอกสวยๆเนาะ ดูจำปีสิ แอวขนาดเลยนะ เราเก็บเอาดอกสวยๆนะ ดอกไม่สวยเราก็เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ โอ้โหสวยมากเลย ถ้าอยู่บ้านแม่ดานะก็คงจะดอกใหญ่นะ เอาวางไว้ก่อนเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมา วางไว้ก่อนนะ ป้า ออกเยอะค่ะ เอฟ ซี ดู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  คุณน่ะคุณน่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยดอกนี้เอาไว้เฮ็ดแนวซะดอกนี้ เอาไว้ทำก้าพันธุ์มันเนาะ นี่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 มาดูทางนี้สิ ว้าว นี่ค่ะเห็นไหม อุ้ยออกดีออกตลอด อะไรจะออกขนาดนี้ เห็ดนะ ออกดีดี นี่ ออกดีขนาดเลย
อ้าวนี่แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี วันนี้แม่ดาจะมา มาหาเห็ดนะคะหาเห็ดฟาง โอ้นี่ไงจ่าเอ็ม
ใส่ใส่โอ้ครั้งแรกนะเนี่ยผมเพิ่งมาโอ้
นี่ นี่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  ดอกไก่เลย
โอ้โห โอ้นี่บ่เห็นสี่บ่
นี่มันดำ มันดำแล้วมันไม่ค่อยเห็น
อืม
นี่นี่นี่เต็มอยู่เลยนี่
โอ้
ป้า
มาหมู่บ้านผมยางมากก็บ่เห็นวะ
มันดำ มันดำแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็น
ผมคิดว่าต้องเปิดไอ้หน้าฟางออก
เออ
โอ้เต็มเลยนะ
เต็มเลยนี่
โอ้ ได้แกงเลยเนี่ย
โอ้ยเม็ดเล็กก็มีเยอะเลย
ตาได้แกงละ
ได้แกงแล้วนี่
เฮลั่นเลยเฮลั่นเลย
ดำเหมือนกับฟางเลยเนาะมันก็เลย หาไม่ค่อยเจอ
เฮลั่นนะ โอ้
อุ้ยดอกเล็กมันก็เยอะอยู่นะ
ไหนประดาดูชูชูมือชูมือนะ โอ้
นี่ก็ดอกเล็กอยู่
กล้องประดา โอ้อันนี้ยังเนี่ย เห็ด
ปุ๋ยบ่
เห็นไหม คนละอัน
เห็ดคนละอันบ่
นี่ไหม
อ๋อคนละสายพันธุ์
อ๋อคนละสายพันธุ์มาได้เนาะกินมาได้เนาะเนี่ย
บ่ มาลองหาดูสิ
โอ้ได้จากหัวนะ
ฝนตกเกินไปหรือเปล่า ปกติก็จะเปิดทางนี้ก็จะเจอนะ
อืม เสื้อมันคือหดหดหดใส่หนีเล่นมา
แมนยัดใส่เรียบร้อยแล้ว
มาเด้อหาเห็ดครับผมหาเห็ดหาเห็ด หาเห็ดไปพี่น้อง
ยังเม็ดเล็กอยู่เลยยังไม่โต
แต่ชุดเมื่อวานที่ประดาแกงมาก็หัวใหญ่อยู่นะ
เอออันนั้นเก็บที่บ้านเก็บที่หลังบ้าน
เอาที่ว่าบักหินพอเดียวหินมาใส่ปะ
มันติดมากับก้อนฟาง
โอ
เอ้ อ ปกติก็เปิดไปแถวนี้ก็จะเจอได้นี่
โอ้สำนันบ่
เออมื้อนี้คือได้ซ้ำนี่ซะ ฝนตกกะละบ่ ฝนตกเกินไป
ตกหลายบ่บ่
เออฝนตกไม่หยุด
ไม่บอก โอ้นี่วันแถวนี้เอายางหามา โอ้ก้อนหินขาวๆมาเลย
บ่มีเลยปลาหินเลยจน
เอาข้างนี้ตรงนี้ได้ปะ
อืม เดี๋ยวนี่นี่นี่
ไป ตาดีแล้ววะ
นี่ สองไข่นี่
หินนั่นน่ะ
บ่แม่น
โอ้ว่ามันหินว่าแม่นตัวเนี่ย
เห็ด
โอ้
นี่ นี่มันเป็นหินเด้ออันนี้บ่จะเอ็มมาหินน่ะ
อืม แม่น
เห็ด
โอ้ได้พ่อแกงหรือมั้งเนี่ย
เออได้พอแกงแล้วเก็บอยู่หลังบ้านตื้มก็ได้แกงแล้วละ ตะกี้น่ะเปิดไปเท่านี้ก็โอ้ยอันเนี้ย
ลากๆกันเด้อ
เออเป็นเป็นไข่เป็นไข่อยู่เลย
กินในเบิดหน้าเด้อ
กินได้เบิดหน้านี่ละ
เก็บบ่ทันละ
เก็บไม่ทันเลย
เก็บดู
ฝนมันตกพร้อม
อืมต้องเอาเอาหน่อยเนาะ
ต้องร้อนอบอ้าว
อืม
นี่ละเอาเอานี่ละนี่ เอา ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะค่ะ
เอาพอได้พอได้
พอได้อยู่
อืม
เดี๋ยวรอให้มันโตสักหน่อยก่อนเนาะ ความจริงเปิดไปแถวนี้มันก็เจอ เปิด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 แถวนี้ก็เจอ ไม่เจอ ให้มันร้อนอบอ้าวก่อน
โอ้นี่ในหินแล้วเนี่ยขาวๆเนี่ย
เห็น
คือมาสับขาหลอกวะ
เดี๋ยวมันร้อนอบอ้าวนี่ละมันจะออกอีกมันจะใหญ่ มันเยอะอยู่
อืม
จ่าเอ็มอยู่ทางด้านหน้าเด้อขึ้นไปกินข้าวก่อน
ครับผมครับ โอเค
มาเอาเห็ดที่เราเก็บไว้เมื่อเช้านะคะ ที่เก็บไว้เมื่อเช้านี้ เราจะเอาไปแกง ใส่กับเห็ดฟาง โอ้ดอกนี้ก็ปลูกซะ มันไม่สวยก็ไม่เอา แฟมิลี่นะคะจ่าเอ็มก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเนาะ ท้องฟ้าสว่างแต่ว่าฝนก็ยังตกนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า โชคดี อืมดอกบัวสีขาวสวยจังเลย เดี๋ยวมันบานไม่อร่อย ป้าดา อ๋อ เดี๋ยวเที่ยงก่อนค่ะ เพราะว่า เที่ยงเราถึงจะแกงเนาะ เหรอคะสวัสดีค่ะ